เพราะงั้นถ้าเผื่อว่าผู้ใดไม่เรียนรู้ถึงโลกียะกับโลกุตระดังกล่าวนี้ชัดๆจะ ปรับปรุงตนเองเพื่อประโยชน์ตน หรือประโยชน์ของ สังคมโลกมนุษยชาติมาไม่ได้ เพราะงั้นอาตมาว่าพวกเรานี่ไปศึกษาโลกุตรธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว อาตมาก็ยังเห็นว่ามันเป็นความเป็นไปได้ที่พวกเราสามารถที่จะ ปฏิบัติได้มรรคได้ผลของโลกุตรธรรม และเป็นแกน เพราะโดยสัจจะอาตมาว่าอาตมาไม่หลงผิด สิ่งที่ได้แล้วเป็นแล้วมันจะยั่งยืน มันจะแข็งแรงไป สัมโพธิปรายณะ จะสูงไปสู่ที่สุดที่สูงไปตามลำดับ และมีซับซ้อนอยู่แล้วแต่บารมีกับความอุตสาหะ เพราะฉะนั้นพวกเรามีต้นทุนแล้ว ก็อุตสาหะซะ อุตสาหะภาคเพียรพัฒนาที่เพื่อจะได้บารมีหรือได้บุญได้กุศลสิ่งที่เราจะได้สร้างกุศลทุกอิริยาบถ ทุกกรรมกิริยาที่เป็นกุศลกรรม ให้เป็นโลกุตระ นะ เป็นโลกุตระธรรมที่จะเป็นโลกุตระที่แท้จริง เป็นกุศลของโลกุตระที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราก็ภาคเพียรทำไป นะเราได้ของตน แล้วเราก็จะได้เป็นประโยชน์ต่อท่าน เป็นอุปยตะ เป็นประโยชน์สองด้าน นะ อาตมามาทำงานเพื่อที่จะ สร้างสังคมเป็นสังคมอาริยะ หรือเรียกให้เต็มๆอย่างที่เขาลือเขารู้กันก็คือสังคมศรีอาริยะนี่แหละ สร้างสังคมศรีอาริยะซึ่งเป็นภาษาศัพท์ เรียกคุณสมบัติของมนุษย์ คุณสมบัติของจิตวิญญาณที่เป็นโลกุตระจริงๆหรืออาริยะมนุษย์ มนุษย์อาริยะหรือมนุษย์หรืออาริยะชนจริงๆ ให้เป็นอาริยะมนุษย์ แล้วก็เกิดกลุ่มหมู่เกิด วัฒนธรรม เกิดจารีตประเพณี เกิดธรรมเนียมปฏิบัติ จนกระทั่งเป็น ธรรมเนียมปฏิบัติ ที่ เป็นทฤษฎี เป็นหลักเกณฑ์ ของสังคมเรียกว่ากฎเรียกว่าวินัย เรียกว่าระเบียบ ระบบ ระแบบ ได้ทั้งนั้นนะถ้าเข้าใจ เสร็จแล้วเราก็มาอยู่กับระบบระแบบระเบียบ หรืออยู่กับ กฎอยู่กับวินัยเหล่านี้อย่างแท้จริง อย่างปัญญาเข้าใจเป็นศีลสามัญญตา ซึ่งเราก็มีความรู้เรียกว่าทิฏฐิ สามัญญตา เป็นสมาธิิอย่างนี้ แล้วเราก็พัฒนาชีวิต จนกว่าจะปรินิพพาน จนกว่าเราจะปรินิพพาน บุญที่ได้กุศลที่ได้แล้วธรรมะของพระเจ้านั้นสิ่งที่เป็นสิ่งที่ได้ ถาวรนิจจัง ตั้งแต่เริ่มมาถ้าเรารู้จักคุณสมบัติของโสตาปันนะ อวินิปาตธรรม นิยตะ ถ้าเราสามารถมีคุณสมบัตินั้นจริงทางจิต เข้ากระแสไปจนกระทั่งผ่านอวินิปาตธรรมคืออนิปาตธรรมอาตมาแปลว่ายังยึกยัก ไม่ตกต่ำ โบราณอาจารย์ท่านแปลว่าไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาคือมันไม่ตกต่ำนั่นแหละเข้ากระแสเนี่ยยังไม่ถึง 25% นี่ตกต่ำได้ง่ายๆพอเลย 25% เนี่ย ไม่ตกต่ำ ถ้าเป็นธรรมดาหมายความว่ามันทรงไว้ธรรมะแปลว่าทรงไว้ถ้ามันทรงไว้ได้เป็นธรรมตาแปลว่าเป็นคำนาม มันก็จะทรงไว้แล้วจะพัฒนาขึ้นไปจนถึงนิยตะเป็นขั้นที่สาม ถ้ายังไม่ถึงขั้นที่สาม คุณยึกยักยึกยักคุณหย่อนหย่อนย่อย่อหย่อนหย่อนยังไม่แน่นะ 50% ยังไม่ถึงนะตกได้นะโสดาบันเข้ากระแสแล้วได้แค่ โสตาปันนะอวินิปาตธรรมยังยึกยักยึกยักอยู่เนี่ยถ้าทำให้เป็นธรรมตาหรือธรรมะทรงไว้จนกระทั่งผ่าน 50% ขึ้นไปเป็นนิยตะ นี่แหละเที่ยงแท้ มันไม่ข้ามเขตตก50ละ มันจะเที่ยงแท้เป็นคุณสมบัติที่จริงถ้านิยตะจะหวังได้ ถ้ายิ่งนิยตะไปถึง 75% แน่นอนสัมโพธิปรายณะ สู่ที่สุดที่สูงแต่ถ่ายเดียวสัมโพธิปรายณะ มันเลย 75% ขึ้นไป เข้าใจนะในสังขยาเลขที่พยายามอธิบายสู่ฟังไป ลำดับของน้ำหนักของมันจริงเนี่ย นี่มันเป็นสัจจะ เพราะฉะนั้นเราจะประมาทสั่งสมให้มันแน่นให้มันตกผลึกให้มัน เป็นนิยตะสัมโพธิปรายณะ พอสุดจบ สุดสูงสุดสุดเป็นอรหันต์มันก็ สุดยอด โพธิสัมโพธิ ปรายณะคือก้าวหน้าไปข้างหน้า สัมปรายภพปรายภพก็ก้าวหน้าไปก้าวไปข้างหน้าเสมอสัมโพธิปรายณะ ไปถึงที่สุด ที่สุดก็อุตตมะอุดมอุดรอุตระสุด อนุตตระไม่มีสุดอีกแล้ว อนุตตระอุตตระสุด อุดรสุดอนุตตระ ไม่มีที่สุดแล้วสุดจะไม่มีที่สุด ไม่มีภาษาก็เอาภาษามาเรียกเท่านั้นเอง อุตตระก็สุดละ อนุตตระ ตรวจสอบให้จนมันไม่มีที่สุดอย่างนี้อีกแล้วตรวจแล้วสุดแล้วจบจนกระทั่งกัตยาน มั่นใจในกัตยาน ญาณจะรู้จบรู้สิ้นไม่มีเหลือ ก็รู้จักจบของตนเองนะ นี่เป็นที่สิ้นสุดสูงสุด นะ เอาละวันนี้ก็ได้ขยายความ แม้แต่วิโมกข์ข้อที่4 5 6 7 8ยังไม่ได้ขยายตัวรายละเอียดของอันนั้นที่มันละเอียดก็ขอปูพื้นฐานพวกนี้ไปก่อน เย็นนี้มาทวน นะมาทวน ภูมิอรูปภูมิ นะ อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอกินจัญญายตนะวินเนวสัญญานาสัญญายตนะจนถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ กันให้ชัดขึ้นอีกทีหนึ่ง สำหรับวันนี้ปูพื้น นะเพื่อที่จะไปสู่ การอธิบายรายละเอียดอรูปภูมิของพุทธ นะก็จะต้องมีอรูปภูมิของฤาษีของ ลัทธิที่ไม่ใช่พุทธเปรียบเทียบบ้าง นะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวเราจะมี เราจะไปเดี๋ยวอาตมาก็จะเดินทางไปปฐมโศก นะไป มีอะไรทำงานที่โน่นก็ทำที่โน่นต่อจนกว่าจะเผาศพ สดใสสิกมาศสดใส ก็อยู่ด้วยกันมาจนอายุ80กว่าแล้วก็ ทิ้งขันไปแล้วนะ ตอนนี้ท่านทักบุญก็อยู่ในโรงพยาบาล นะวันนี้ นะ จะไป ติดต่อตกลงเรียบร้อยว่าจะไปสลายนิ่ว ที่โรงพยาบาลยันฮีเย็นนี้ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จุฬา ก็จะไปสลายนิ่วที่ โรงพยาบาลยันฮี เย็นนี้ ตอนนี้อยู่สันติออมมาจากจุฬาแล้ว มาพักที่สันติ เพราะเราข้อมูลเดี๋ยวนี้มันเร็วนะทำอะไรได้อยู่ในส่งข่าวส่งคราวถึงกันได้หมด ก็ว่ากันไปตามอย่างนี้แหละ อะไรพึงช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เราก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันตามควร มีน้ำใจ นะชีวิตของคนที่มีน้ำใจสามัคคีไม่แข่งแย่ง ไม่ลิษยาอะไรกัน และก็ไม่แย่งลาภยศสรรเสริญโลกียสุขกันได้จริง นี่แหละมนุษย์ประเสริฐ ที่จะเป็นประโยชน์ในโลกในสังคมกันต่อไปได้ ไม่ใช่แบบลัทธิฤาษีซึ่งท่านไม่มีเบียนสังคมก็จริงแต่ประโยชน์ให้สังคมนั้นน้อย ลัทธิฤาษีเนี่ย หรือพวกยิ่งนอกรีตอยู่ในสังคมหลอกลวง ทำลายหลอกเอาเปรียบเอารัดแล้วก็หลอกอะไรอีกก็มีอีกเอาละสำหรับวันนี้ก็เอาเข้านี้ก่อนก็แล้วกันถ้าขยายความไปอีกก็จะยาวความอีก อ่ะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้เจริญธรรมทุกคน กราบ